หากคุณเป็นผู้เล่นที่ชอบพึ่งพาตนเอง ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมมากนัก และยังชื่นชอบฮีโร่ที่ต้องใช้ความชำนาญสูง นั่นหมายความว่าคุณคงเหมาะกับตำแหน่ง Dark Slayer Lane อย่างแน่นอน ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำผู้เล่นสุดแกร่ง 5 คนประจำ Dark Slayer Lane ที่เข้าร่วมการแข่งขัน AIC 2021 กัน คนแรกคือยี่เว่ยสมาชิกทีมไส้ง่อนแฟนทอม ทีมที่ได้รับสิทธิ์อันดับหนึ่งจากเวียดนาม เขามักถูกเปรียบเทียบฝีมือกับไลเบิงอยู่บ่อยครั้งทว่าผลงานของเขาในช่วง AOG Spring 2021 และ AWC 2021 ยังทำออกมาได้ไม่ดีนัก ทำให้เขาผิดหวังเป็นอย่างมาก เย่เว่ยปล่อยวาง และมุ่งหน้าสู่ฤดูกาลถัดไปด้วยฝีมือราวกับเป็นคนใหม่ ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนั้นไส้ง่อนแฟนทอมต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหลายครั้ง แต่ด้วยฝีมือของหนุ่มน้อยประกอบกับฟอร์มการเล่นของทีมที่พัฒนาขึ้น พวกเขาจึงทำสถิติชนะรวด 13 แมตช์และคว้าแชมป์ได้สำเร็จ นอกจากนี้เย่เว่ยยังได้รับรางวัล Best Line Up ในการแข่งครั้งที่ผ่านมา สถิติของเขานำผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งเดียวกันทั้ง KDA MVP และ Gold per Minute และด้วยความชำนาญของเขายังสร้างช็อตสวยๆในการต่อสู้ได้อยู่เสมอ หลายคนคิดว่ายี่เว่ยโดดเด่นกว่าบรอนซ์วีด้วยซ้ำแม้ดูมุทะลุไปบ้าง แต่ฝีมือของเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆ การที่ยี่เว่ยเข้าร่วม AIC ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวแปรสำคัญในการพาทีมอันดับหนึ่งของเวียดนาม ไปท้าทายทีมต่างๆ จากนานาชาติอย่างแน่นอน Bird LB จาก V Gaming เส้นทางของเขาเริ่มต้นจาก AOG Series B ก่อนที่จะถูกดึงตัวมาโดย V Gaming การเล่นของเขาเข้ากับทีมได้ดี ทำผลงานได้ถึงอันดับที่ 5 แม้จะเพิ่งเข้าร่วมลีกระดับอาชีพเป็นครั้งแรก ในช่วงครึ่งแรกของการแข่งขัน AOG Spring 2021 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของ V Gaming เนื่องจาก Bird LB ไม่สามารถลงแข่งได้ทำให้ทีม V Gaming ทำผลงานออกมาได้ไม่ดีนัก แต่หลังจากที่ Bird LB กลับมาลงสนามอีกครั้ง พวกเขาก็ฟอร์มกลับมา และสามารถคว้าตั๋วตัวแทนอันดับที่ 3 เป็นตัวแทนของเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขัน AWC ในการแข่งขัน AWC พวกเขาไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทำให้ V Gaming กลับมาเล่นที่ AOG ในฐานะทีมตัวเต็ง พวกเขาจัดการทีมแฟลตและไส้ง่อนแฟนทอมไปได้หลายครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมา และสำหรับ Bird LB นี่เป็นฤดูกาลที่เขาแสดงฝีมือได้โดดเด่น เอาชนะผู้เล่นชื่อดังอย่างกาอูและ KT ไปได้อีกด้วย จุดเด่นของ Bird LB อยู่ที่การเล่นฮีโร่ที่มีความสามารถในการไล่คิวสูง เช่นเยน่า ไอริ และฉี อย่างไรก็ตาม การเล่นอันดูเดือดก็เป็นเหมือนข้อเสียของเขาเช่นกัน บ่อยครั้งที่เขาล้ำมากเกินไป จนทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น เช่นในรอบชิงของการแข่งขัน AOG ล่าสุดที่ความผิดพลาดนี้ทำให้พวกเขาพลาดท่าให้กับไส้ง่อนแฟนทอม ดังนั้น Bird LB จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้น และทำผลงานให้ดียิ่งกว่าเดิมในการแข่งขันครั้งนี้ ผู้เล่นคนต่อมาก็คือ ชีชีจากทีมฮ่องกง Attitude ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่เข้าร่วมการแข่งขันนานาชาติมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คว้าแชมป์รายการ APL 2020 ชีชีเป็นที่รู้จักกันดีถึงฝีมือของเขาในตำแหน่ง mid lane แต่ทว่าหลังจากที่ทีม Flash Wolf ไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเหมือนแต่ก่อน ชีชีตัดสินใจย้ายตัวเองมาอยู่กับทีมใหม่ในตำแหน่ง Dark Slayer Lane สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่นในตำแหน่งเดิม แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ชีชีเป็นหนึ่งในผู้เล่นหน้าใหม่ที่เคยพาทีมคว้าแชมป์ GCS มาได้ถึง 2 ครั้ง แถมยังคว้าตำแหน่ง FMVP ไปครองในรอบ final อีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่ต้องมาเล่นในตำแหน่งใหม่ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลสำหรับเขาเลย และในตำแหน่งใหม่นี้ ชีชียังคงสร้างช็อตสวยๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยฮีโร่อย่างร็อกซี่ มีน่า และทาชิ หลังจากที่ไม่ได้เข้าร่วม AWC ครั้งที่ผ่านมาฮ่องกง Attitude ได้หวนคืนสนามโดยเสียสมาชิกดั้งเดิมอย่าง The Man และ Outcast ไป แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเมื่อพวกเขาได้ชี่ชี่มาเสริมทัพ ตัวแทนจาก GCS ทีมนี้ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งกาจ หากทีมไหนที่ต้องการจะคว้าแชมป์ AIC พวกเขาจะต้องก้าวข้ามทีมนี้ไปให้ได้ซะก่อน อีกหนึ่งในความบังเอิญของการแข่งขัน GCS คือผู้เล่น MVP 2 ครั้งล่าสุด เป็นผู้เล่นจากตำแหน่ง Dark Slayer Lane ทั้งคู่ โดยฤดูกาลล่าสุดนั้นเป็นชีชี ส่วนฤดูกาลก่อนหน้านั้นเป็นของคาวาย ทั้งคาวาย เซนและเว่ยเว่ยต่างย้ายเข้าสู่แมททีม หลังย้ายออกจากทีม Most Outstanding Player คาวายเป็นหนึ่งในตัวหลักของความสำเร็จของ MOP หลังจากที่ได้ไปเก็บประสบการณ์ในโปรลีกของไทยอยู่ 1 ปี หนุ่มน้อยคนนี้ก็ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด พวกเขาไปได้ไกลจนถึงรอบ Grand Final ของ AWC 2021 ทว่ากลับถูกดับฝันลงด้วยน้ำมือของ dtac Talon คาวายได้ลงเล่นเป็นตัวหลักในตำแหน่ง Dark Slayer Lane ของการแข่งในครั้งนี้ ซึ่งหากย้อนกลับไปตอนที่เขายังเล่นให้กับ MOP เขาคือคนที่ช่วยให้ทีมได้อันดับที่ 2 ในรอบเก็บคะแนน ด้วยสไตล์ที่เน้นจังหวะ ตักตวงความได้เปรียบจากการสังหาร เขามักเล่นฮีโร่สมดุลทั้งด้าน damage และป้องกันอย่างไอริ โอเมน และเยนา แต่น่าเสียดายที่ทีมของเขาพลาดท่าให้กับแมททีมในแมตช์ชิงตั๋วใบสุดท้ายของ AIC ด้วยการเสริมทัพของคาวายในตำแหน่ง Dark Slayer Lane ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญให้กับแมททีมเป็นอย่างมาก ในกรณีที่ยูซอนเกิดปัญหา หรือไม่สามารถทำการลงเล่นได้ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่จะช่วยให้แมททีมป้องกันบัลลังก์แชมป์เก่าของ AIC ได้ ผู้เล่นคนสุดท้ายคือไปเปอร์ Dark Slayer Lane ตัวเก่งของ Valencia CF Esport ทีมที่ได้อันดับที่ 2 จากการแข่งขัน RoV Pro League 2021 Winter ที่ผ่านมา และก่อนหน้านี้ไปเปอร์ยังเคยเล่นให้กับ Bacon Time ใน APL 2020 อีกด้วย หลังจากที่เข้าร่วมกับ Valencia CF Esport ไปเปอร์ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในซีซั่นที่ผ่านมา ฝีมือของเขาโดดเด่นมากเมื่อเทียบกับผู้เล่น Dark Slayer Lane คนอื่น ดูได้จากสถิติทั้ง KDA หรือ MVP ที่ขึ้นนำอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ ไปเปอร์เล่นฮีโร่ได้หลากหลาย ทั้งตัวทำจังหวะอย่างซูเปอร์แมนและริกเตอร์ หรือตัวแท้งอย่างร็อกซี่ การที่ต้องอยู่ในกรุ๊ป B ร่วมกับทีมใหญ่อย่างทีมแฟลชไซงอนแฟนทอมฮ่องกงแอตติจูดและวันทีม e-สปอร์ตเป็นหนึ่งในความท้าทายครั้งใหญ่ของไปเปอร์และบรรดาเพื่อนร่วมทีม พวกเขาจะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อผ่านเข้าสู่รอบ final ให้ได้ ยี่เว่ย เบิร์ด LB ชีชี คาวาย และไปเปอร์ พวกเขามีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ พวกเขาต้องเล่นในตำแหน่งที่สำคัญของทีม ศึกครั้งนี้มีทั้งคนที่เป็นหน้าใหม่ไฟแรง และคนที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ เจ้าแห่ง Dark Slayer Lane จะเป็นของใครกันแน่ ติดตามรับชมได้ในการแข่งขัน AIC 2021